สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับหมอบ้านนอกพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย เบิ่งสาวจ่อยคาดนามื้อนี้ เบิ่งสาวจ่อยมาคาดนาซอยอันเจ๊เกาเหลา คิงคำ สบายดีกล้องลูก
สวัสดีป้าลุงเอ้ย มากินอะไรเอ้ย
กำลังกินพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุงเอ้ย
สาวจ่อยมันใส่สุด
สาวพี่น้อง
มาไถนาพี่น้องเอ้ย มีคนติดตามหลายละ ม่วนบ่ ม่วนเลยเนาะ <laughs> ถ้าอยากได้เด้ อยากได้คือเจ้าเด้ สาวจ่อย ถ่ายคลิป
ปิดคลิป
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ฮะ อะไรก็
มันก็เลยชอบกันอีกทีนะ
บ่ บ่ได้เล่น เว้าลมกับสาวจ่อยก่อนเพิ่นสิคาดนาพี่น้อง
คาดนาสิเมือมันเนาะ
อันนั้นแหละละสิเมือ
เมือไถนาหัวหน้าเนาะ
โอ้ย
ว่าคงว่า เออ กับหัวหน้าเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะ
ยังหลายบ่ของหัวหน้านะ
เออ ทางลองพาย
ไถหุดนี่
เออ
เอาล่องพายบ่แม่นทุ่งนี่บ่นาแล้วจ้ะ
แต่ต่อก็ข้อก่อนหน้าดำแล้ว แล้วเมื่อวานนี่ เออ น่าจะแค่ครัวกับเงินสูง
นานหลายหัวหน้าเจ้า
อ้าว สำหรับไทยเมื่อวาน
กินข้าวกับหยังสมวันน่ะ
ต้มไก่
โอ้
ต้มไก่ทอดไก่
กินข้าวบ่ได้ไปซอยบ่ กินข้าววันนี่นะ
ไป พ่อของไป
พ่อเพิ่นไปเนาะ
เออ เพิ่นไป
เอาล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งสาวจ่อยคาดนาพี่น้องเอ้ย
ถ้าส้มพี่น้องไถนา
ตอนนี้เบิ่งสาวจ่อยกำลังคาดนาพี่น้องเอ้ย คาดนาหว่านกล้า สาวจ่อยก็เป็นเสยเนาะ เอาคักๆ เลยสาวจ่อย สาวจ่อยก็บ่ธรรมดาพี่น้อง คาดนา นา 4-5 ไฮ่นี่เพิ่นสิคาดผู้เดียวเผลอๆ นะ ไปเฮ็ดนาหลายท่งสาวจ่อย ใส่ปิดหน้าปิดตาหายใจได้อยู่บ่เด้ กระเป๋าน้อยบ่ได้ออกแต่แอวเลย เจ๊จ่อย สาวจ่อยคาดนาพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามหมอบ้านนอกกันนะพี่น้อง ตอนนี้เบิ่งสาวจ่อยคาดนา
คาดนา
ไปได้เมื่อยบ่
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เมื่อยค่ะ <laughs> บ่เมื่อยเพิ่นว่า เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกับสาวจ่อย เปลี่ยนกันคาด มาเด้อพี่น้อง ปีนี้สาวจ่อยมาเฮ็ดนานำนี่ สงสัยสิได้ขายข้าวพี่น้องเอ้ย ปกติสาวจ่อยแล้วเพิ่นจะบ่ลงเฮ็ดนาเด้อพี่น้อง มาปีนี้เพิ่นเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาไถนาคาดนาซอย สงสัยสิได้ขายข้าวปีนี้ ผลก็ดี สาวจ่อยมาเฮ็ดนานำแหละ ผลก็ดี เออ ปกติมันสิผลสิบ่ดี สาวจ่อยมาเฮ็ดนานำแหละผลก็ดีปีนี้ กระเป๋าน้อยบ่ได้ออกแต่แอวเลย <laughs> พายกระเป๋าสายทองคำคักแน่ สายกระเป๋าขาดลงไฮ่นานี่หัว กระเป๋าน้อยนะฝากไว้ก็ได้สาวจ่อย
ฮะ
กระเป๋าเดี๋ยวมาฝากไว้ก็ได้
เออ บ่เป็นหยัง
<laughs> ย่านสายกระเป๋าขาดลงขี้ตม สาวจ่อยก็เก่งเด้อ เฮ็ดนาเก่งสาวจ่อยปีนี้ ไถนาคาดนาดำไฮ่ดำนาได้หมดสาวจ่อยนี่ ได้ทุกแบบ เน้นๆ นะเด้อสาวจ่อย ตัวได้สูงละเน้นๆ แน่ <laughs> ขิงคำอย่าหมอกลูก นาสาวจ่อย สาวจ่อยคาดนาพี่น้องเอ้ย คือสิเมื่อยแฮงหลายเติบละ
คือดำนาเนาะ
เออ บ่คือดำนา คันดำนาพอแล้วส่ำนี้ คาดนาเอาคักๆ เลย นี่พี่น้อง หลายไฮ่นา ยัง 4 ไฮ่ 5 ไฮ่ทั้งหมด สาวจ่อยสิคาดผู้เดียว เพิ่นสิไหวอยู่บ่พี่น้อง เอาคักๆ แล้วสาวจ่อยเป็นหนองอยู่กลางได๋ สาวจ่อยคาดนา เครื่องกลางสิต่ำๆ แล้วมันต่ำแล้วเครื่องกลางนะ น่าค่อยปรับไปพุ้นนะ เพิ่นเฮ็ดให้ละเอียดคักสาวจ่อย จะได้เพิ่นเอาไม้มาใส่มอบไปอีก เพียงกันอำลำพุ้นนะ เอาล่ะพี่น้อง มาฮอดนี่ หมอบ้านนอกก็สิได้ลาได้พี่น้องเอ้ย สาวจ่อย ให้สาวจ่อยคาดต่ออีกพี่น้อง สิไปเวียกอีกสักก่อน บ่ได้ซอยสาวจ่อยซ้ำตอนนี้ ให้สาวจ่อยกับบ่าวคงเฮ็ดพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง สิได้ลาได้พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกกันเด้อพี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง